สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงอธิบายให้ฟังว่าการสะกดจิตคืออะไรนะคะ การสะกดจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบตามธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เกิดขึ้นโดยการที่เรามีสติก็ได้ หรือบางทีเราไม่มีสติก็ได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราโตมานะคะ แล้วก็ได้ยินคำที่แบบแม่พูดกับเราบ่อยๆอย่างเงี้ย อย่างเช่น โอ้ลูกนี่เก่งมากนะ เราก็จะรู้สึกตัวว่าเราเนี่ยเป็นคนเก่ง อันนี้ก็เป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถูกแม่สะกดจิตมานั่นเองนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็อย่างเช่น แม่ พาเราไปดูกระจกแล้วก็บอกเราว่าโอ๊ยเธอเนี่ยเป็นคนสวยนะ อันเนี้ยก็คือเป็นการได้รับการสะกดจิตอย่างหนึ่งจากแม่นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนสวยนะคะ เพราะฉะนั้นการสะกดจิตก็คือการที่เราได้ยินซ้ำๆนะคะ การทำซ้ำๆมันก็จะทำให้ เข้ามาในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ เราเนี่ยซึมซับเข้ามา อันนี้ก็คือเป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ ก็ การสะกดจิตเนี่ยเราสามารถทำได้เองก็ได้นะคะ โดยเดี๋ยวนี้ก็มีการฟังเสียงสั่งจิตต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยใหม่ๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเรามีหน้าที่ทำอะไร จิตใต้สำนึกของเรานะคะเขามีหน้าที่เก็บข้อมูลเขาเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ในวัยที่เราเกิดขึ้นมาเลยอะค่ะ มันสะสมข้อมูลมากมายนะคะแล้วก็จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปนะคะ ข้อมูลดีๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราเติบโตนะคะ ข้อมูลดีๆที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นการ ใส่ข้อมูลใหม่เข้าไป เพื่อให้จิตใต้สำนึกน่ะเขารับข้อมูลใหม่นะคะ แล้วก็รับรู้นะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเขาก็สามารถจะ ปรับเปลี่ยนนะคะ จิตใต้สำนึกในส่วนลึกนะคะได้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะนกก็ได้นำเสนอเรื่องราวของอาจารย์ของนกนะคะ ชื่อมาริสาเพียนะคะ เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนRapid Transformation นะคะ เป็นโรงเรียนการสอนการสะกดจิตนะคะ หลักสูตร 1 ปีนะคะ นกก็จบมาจากสถาบันของเขานะคะ ก็จบมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็นกก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วว่ามาริสาเพียเนี่ยเขาใช้ การสื่อสารโดยตรงกับสมองนะคะ แล้วก็การฟังเสียงสั่งจิตจากการสะกดจิตด้วยนะคะ ให้เขาเนี่ยช่วยให้เขาเนี่ย หายจากมะเร็งนะคะ โดยการที่เขาเนี่ยใช้ควบคู่กับการรักษาอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่นกไม่รู้ว่าเขาเนี่ยได้รักษาในส่วนไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือเขาได้รับการผ่าตัดนะคะ ก็ใครอยากรู้เรื่องราวของเขานะคะ ก็ลองกลับไปดูอาทิตย์คลิปที่แล้วดูนะคะ แล้วก็มางวดนี้นะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกลึกๆนะคะว่าการสะกดจิตเนี่ยมันเป็น เรื่องแบบ ธรรมชาติมากๆค่ะไม่มีอะไรที่แบบน่ากลัวเลยนะคะแล้วก็บางคนจะกลัวว่าถูกสะกดจิตแล้วก็จะถูกให้ไปทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะอันนี้คือมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถึงแม้เราจะถูกสะกดจิตนะคะแต่ว่า เราเนี่ยก็ยังรู้ตัวอยู่นะคะมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเราอ่ะเกือบจะนอนนะคะเกือบจะหลับนะคะอยู่ในสภาวะที่ร่างกายแบบเข้าภวังค์นั่นเองนะคะก็คือถ้าใครที่เคยนั่งสมาธิเนี่ยก็จะรู้ว่าสภาวะเข้าภวังค์เป็นอย่างไรนะคะก็คือภาวะสภาวะของจิตเราเนี่ยก็คือจะนิ่งมากเลยนะคะ นิ่งแล้วก็แบบว่าผ่อนคลายนะคะแล้วก็คล้ายๆกับ สภาวะช่วงที่เราตื่นนอนเช้าๆหรือว่าช่วงที่เราแบบ ก่อนที่จะเข้านอนกำลังเคลิ้มๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือสมองของเราเราจะอยู่ในช่วงของเดลต้า เดลต้านั่นก็คือช่วงที่เขาก็กำลังแบบ ผ่อนคลายนะคะช่วงที่แบบว่าคลื่นสมองเนี่ยเขารับข้อมูลอะไรเข้าไปได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ เทคนิคของการสะกดจิตบำบัดที่นกใช้นะคะจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะคะอันนี้แล้วแต่เคสนะคะอันดับแรกเนี่ยเราก็จะมีการให้คุณเนี่ยโอเคกรอกข้อมูลนิดหน่อยนะคะแล้วก็คุยกันว่าปัญหาที่คุณมีเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะมีผลกระทบกับคุณอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็เสร็จแล้วนกก็จะพาคุณเนี่ยเข้าสู่การ สะกดจิตนะคะโดยใช้เสียงโมโนโทนนะคะเพื่อที่จะพาให้คุณเนี่ยเข้าสู่ภวังคจิตนั่นเองนะคะทำให้ จิตสำนึกของคุณเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะแล้วก็ให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยขึ้นมามี พลังมากขึ้นนั่นเองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนกก็จะทำการสะกดจิตบำบัดนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สักชั่วโมงหนึ่งนะคะอยู่ใน ช่วงของการสะกดจิตนะคะ ก็แล้วแต่เคสอีกนะคะเสร็จแล้วหลังจากการสะกดจิตแล้วเนี่ยนกก็จะมีการทำเสียงสั่งจิตให้คุณนะคะ แล้วก็นกก็จะใช้ การใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปนะคะข้อมูลใหม่ที่ตรงกับ ในสิ่งที่แบบว่าจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณในปัญหาของคุณที่คุณมีนะคะจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะคะ ก็จะใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปเพื่อที่จะให้จิตใต้สำนึกเนี่ยเขารับข้อมูลใหม่นะคะเพื่อที่จะช่วยทำให้ปรับเปลี่ยนชีวิตของเรานะคะอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องความกลัวอย่างเงี้ยเราก็จะต้องใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปนะคะเพื่อให้ โดยใช้การสื่อสารนะคะผ่านจิตสัมผัสก็คือทาง5นะคะก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะ คือจิตสัมผัสทั้ง5นี่นะคะ ก็จะใช้ ใส่ในเสียงสั่งจิตเข้าไปนะคะ เพื่อให้ ประสาทของคุณเนี่ยรับรู้นะคะ แล้วก็เข้าไปปรับในส่วนของจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ ส่วนของการสะกดจิตนะคะ ก็จะช่วยได้หลายเรื่องนะคะ อย่างเช่น เรื่องความกลัวนะคะบางคนก็กลัวสัตว์นะคะ อย่างนี้เป็นต้นกลัวความมืด กลัวการว่ายน้ำกลัวจมน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สิ่งพวกนี้มันเกิดจากจิตใต้สำนึกล้วนๆนะคะ เพราะว่า โดยธรรมชาติเนี่ยเบบีเนี่ยที่เขาเกิดมาเนี่ยก็คือทารกเนี่ยเขาจะไม่มีความกลัวนะคะ เขาจะไม่กลัวแมลง เขาจะ นอกจากว่าเขาอยู่กับแม่ที่แม่เนี่ยเป็นคนที่กลัวแมลงพอแม่เห็นแมลงแม่ก็จะกลัวอย่างเงี้ย หรือว่าแม่รังเกียจแมลงหรือว่ารังเกียจสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ พอแม่เห็นแบบแม่ก็จะตกใจอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เด็กคนเนี้ย เขาซึมซับนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือการที่เขานะก็ถูกแม่สะกดจิตมานั่นเองนะคะ ก็คือเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขานั่นเองนะคะ ก็มีผลนะคะทำให้เขากลัวแมลงนะคะ บางคนก็เคยตกน้ำก็ทำให้ มีสภาวะกลัวที่จะไปใกล้ๆน้ำเพราะว่าตรงนี้ความกลัวนี้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันถึงต้องใช้ การทำนะคะจิต การสะกดจิตบำบัดนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ เราเข้าไปแก้ในส่วนของจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้อีกนอกจากความกลัวก็คืออย่างเช่นคนที่มีความเครียด คนที่นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็คนที่อาจจะเป็นวัยหมดประจำเดือน และแม้กระทั่งคนที่เป็น โรคมะเร็ง หรือว่าเป็นโรคต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำการสะกดจิตได้นะคะ แล้ว พอทำการสะกดจิตเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการ ทำเสียงสั่งจิตให้นะคะ แล้วก็ให้คุณไปฟังเนี่ย21 วันเพื่อเข้าไปปรับ จิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เขาเนี่ยรับข้อมูลใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำให้ เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาในจุดที่เราเป็นได้นั่นเองนะคะ จะบอกว่าการสะกดจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ ก็คือเราจะรู้ตัวค่ะ เราจะรู้ตัวเพียงแต่เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนใกล้จะหลับ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากนะคะ การสะกดจิตนี่นะคะ เป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันก็เหมือน เด็กทารกนะคะที่เขารับข้อมูลแบบ อะไรก็ได้ใส่เข้าไปเขาจะรับหมด เพราะฉะนั้น การที่เรา ใส่ข้อมูลในตอนที่สภาวะที่จิตของเราอยู่ในภวังคจิตเนี่ยก็คือมันจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราโดยตรงนะคะแล้วก็การทำซ้ำๆเนี่ยก็การทำให้เขาเนี่ย รับรู้ก็คือการฟังเสียงสั่งจิตซ้ำๆเนี่ยก็ทำให้จิตใต้สำนึกเขา รับข้อมูลเข้าไปนั่นเองนะคะแล้วก็ ไปทำตามอย่างที่เราบอกแบบให้เขาเชื่อให้เขาทำเองนะคะก็คือเป็นการ สะกดจิตนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่า มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะคะแล้วก็ อย่างเราถูก สะกดจิตมาตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เลยว่าการฟังทีวีข่าวร้ายๆบ่อยๆเราก็จะมีความคิดลบอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือการสะกดจิตอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราฟังแต่เรื่องลบๆเนี่ยจิตเรามันก็จะกลายเป็นว่าไปเชื่อตรงนั้นนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าการสะกดจิตมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็แต่เรามี power ที่จะเปลี่ยนมันได้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเรามี power เนี่ยเราจะไปรับสิ่งลบๆเข้ามาทำไมนะคะทำไมเราไม่ใส่สิ่งดีๆเข้าไป สิ่งดีๆที่จะเราสื่อสารกับสมองของเรานะคะในระดับของจิตสำนึกนะคะแล้วก็สิ่งที่แบบว่าโอเคจิตใต้สำนึกเนี่ยเราก็ใช้การฟังเสียงสั่งจิตนะคะเพื่อที่เขาเนี่ยเข้าไปในจิตใต้สำนึกส่วนลึกของเรานั่นเองนะคะ การฟังซ้ำๆก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้าไปในสมองของเรานะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบธรรมชาติมากๆไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะมาฝึกสื่อสารกับสมองกัน นะคะเพราะว่าการสื่อสารกับสมองเนี่ยจะมีผลกับชีวิตของเรามากๆที่จะทำชีวิตของเราไปข้างหน้านะคะ เรามาฝึกสื่อสารกัน อย่างเช่นคนที่สุขภาพไม่ดีเนี่ยเราก็จะต้องมาฝึกสื่อสารว่าโอเคฉันสุขภาพดีนะคะ ให้สมองเนี่ยเขารับรู้นะคะว่าโอเคฉันสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ คนที่แบบว่าโอเครู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รักเราก็ต้องมาฝึกบอกตัวเองในกระจกบ่อยๆว่าเรารักตัวเองนะคะบอกตัวเองบ่อยๆนะคะว่าเรารักตัวเองแล้วก็รักเด็กน้อยที่อยู่ในตัวเรานะคะก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็ เราพูดอย่างเงี้ยซ้ำๆบ่อยๆนะคะพูดบ่อยๆเนี่ยสมองของเราเนี่ยเขาก็จะซึมซับเข้าไปนั่นเองนะคะซึมซับเข้าไปนะคะแล้วก็จะเชื่อว่าโอ้ฉันเนี่ยเป็นที่รักนั่นเองนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะคะหลายๆอย่างอะค่ะที่คุณต้องการนะคะให้คุณสื่อสารกับสมองไปในทางที่ดีนะคะ ก็ทำบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น คนที่กลัวเรื่องการพูดในที่สาธารณะก็อาจจะสื่อสารกับตัวเองว่าฉันเชื่อ ว่าฉันเป็นคนที่เก่งในการพูดในที่สาธารณะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยรับรู้ว่าโอเค ทำได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะสร้าง แล้วในขณะที่เราพูดนะมีอีกอย่างหนึ่งที่โน้ตจะขอเติมนะคะว่าในขณะที่เราพูดเนี่ยเราควรที่จะใส่ภาพเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ภาพแล้วก็ใส่ ความรู้สึกเข้าไปด้วยว่าโอเค ฉันพูดใน บนเวทีแล้วฉันมีความสุขขนาดไหน ผู้ฟังเนี่ยโอ้โห ชอบฟังฉันมากเลย ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วย ใส่ภาพเข้าไปด้วยนะคะ จะทำให้สมองของเราเนี่ยเขารับรู้นะคะ พอสมองของเราเขารับรู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยมาให้เราโดยที่บางครั้งเราจะไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราอยากให้เพื่อนๆนะคะ มาฝึกนะคะ มาฝึกสื่อสารกับสมองกันนะคะ ก็ทำซ้ำๆนะคะทำซ้ำๆทุกวันนะคะ มันก็จะเข้าไปในสมองของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรื่องราวของ การสะกดจิตเนี่ยเราก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ใครที่มีคำถามอะไรก็ส่งมาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะนกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่อง Facebook นะคะ พลังแห่งใจโดยโค้ชนกนะคะ และในช่อง YouTube นะคะ My Power พลังแห่งใจโดยโค้ชนกนะคะ ใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ